จำสถานที่ได้ขึ้นใจหรือยัง
อืม จำได้หมดแล้ว
งั้นลองบอกสิว่าที่ไหนที่ต้องไปเป็นที่แรก
ที่ที่ใกล้กับที่นี่มากที่สุด ที่ที่คุกกี้ราชินีน้ำแข็งอยู่ ที่ที่มีพายุหิมะ
จำได้ครบเลยนี่ เก่งมาก รีบไปกินพลังชีวิตของคุกกี้ตัวนั้นซะนะ
มันจะอร่อยจริงๆใช่ไหม จะอิ่มจริงเหรอ
แน่นอนสิ มันจะต้องอร่อยกว่าอย่างอื่นที่เคยกินมาแน่นอน
ฮ่าฮ่าฮ่าคุกกี้รสทับทิมสุดยอดไปเลย แต่ว่า ถ้ากินหมดแล้วล่ะ ถ้ากินหมดจะทำยังไง เพราะมันก็ต้องหิวอีก
ไว้ถ้าถึงตอนนั้น ข้าจะช่วยบอกที่ที่มีของอร่อยเพิ่มให้เอง
จริงเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าสมกับที่เป็นคุกกี้รสทับทิมจริงๆเลย
เอาละงั้น ถ้าทางจะยังหิวอยู่นี่นา งั้นก็ต้องรีบไปที่ที่มีของอร่อยแล้วหรือเปล่า
อืม งั้นเดี๋ยวมานะ
ข้ามีคุกกี้ที่เอามาใช้งานได้ดีกว่าที่คิดอยู่ในกำมือ มันจะต้องเป็นประโยชน์ต่อท่านคุกกี้แม่มดแห่งความมืดมากแน่ๆ ถ้าเป็นพลังของคุกกี้รสวุ้นสาหร่ายแล้วก็ มันจะต้องสร้างความวุ่นวายให้กับเหล่าผู้ชี้ทางแห่งธรรมชาติได้แน่ๆ เดี๋ยวข้าจะทำให้ลุกขึ้นมาอีกไม่ได้ ให้ไม่กล้าแม้แต่จะคิดต่อต้านท่านคุกกี้แม่มดแห่งความมืดเลย ข้าเลยอยากรู้เลยว่า เจ้าพวกคุกกี้ที่ถูกแย่งชิงพลังแห่งชีวิต จะทำสีหน้าแบบไหนกัน มันจะต้องเป็นอะไรที่น่ามองแน่ๆ
กินไปเยอะแล้ว แต่ยังไม่พอ ยังหิวอยู่เรื่อยๆเลย เลิกกินอันนี้ดีกว่า ฉันอยากกินอย่างอื่นแล้ว อะไรอุ่นๆ อร่อยๆ ที่กินแล้วอารมณ์ดี
ฮะ อะไรกัน เหมือนจะสัมผัสได้ถึงพลังสยองอะไรก็ไม่รู้แวบหนึ่งเลย เฮ้ยขนลุกเพราะเรื่องนั้นหรือเปล่านะ
ฉันมาตามคำขอของท่านคุกกี้ราชินีน้ำแข็งน่ะ มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับพลังแห่งชีวิตของโลกนี้กำลังเกิดรอยแยกขึ้นทีละน้อยที่ปราสาทน้ำแข็งของท่านคุกกี้ราชินีน้ำแข็ง และที่หุบเขามังกรมีอะไรแบบนั้นบ้างหรือเปล่า หรือว่าอะไรก็ได้ที่เปลี่ยนไปสักนิดเดียว
ทั้งหมดนี่เป็นเพราะเจ้าหนูเกล็ดหิมะนั่น พูดอะไรไม่เข้าท่าทั้งนั้นเลย เตือนเหรอ เตือนใครกัน ฉันเหรอ ไร้สาระนะอากาศในหุบเขาดูแปลกกว่าเมื่อก่อนยังไงก็ไม่รู้ ไม่หรอกนะ สงสัยจะคิดไปเองนั่นแหละ ไม่มีเรื่องอะไรในหุบเขาหรอก มันก็ปกติดีนี่ ดูสิ มันปกติละ
ช่วยด้วยโต้
มีเจ้าตัวจ้อยอะไรไม่รู้กำลังวิ่งเข้ามานี่นะ
จะกิน จะกลืน ทั้งหมดเลย
แล้วนั่นอะไรกันล่ะเนี่ย ปีศาจเหรอ
ทำไมถึงได้นิ่งเฉยขนาดนั้นกันล่ะโต้ ไม่เห็นหรือไงเดี๋ยวได้ตายกันหมดหรอกโต้
ก็ได้ก็ได้ ไหนๆก็รู้สึกแปลกๆอยู่พอดี หาที่ลงหน่อยดีกว่า เย้
อุ่นจัง อร่อยจัง จะกินให้หมดเลย หิว
อะไรกันนะ พลังงานของเปลวไฟมันอ่อนแรงลง ไม่เหมือนเดิมเลย จะอะไรก็ช่างเถอะ อะไรแบบนั้นน่ะ ใช้แค่พลังที่มีในตอนนี้ก็จัดการได้แล้ว